เอาใจช่วย ดาราสาวพึ่งหมอทำเด็กหลอดแก้วหวังเป็นแม่คน นักร้อง นักแสดงสาวเลดี้เจนหรือจอนจีฮเย เดินหน้ามีทายาทคนแรกกับสามีนักแสดงอิมฮยอนแท ลิมไฮอันเท หลังแต่งงานกันมาเกือบปี ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เลดี้เจนได้แชร์บนอินสตาแกรมของเธอว่า กินพิซซ่าที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันที่เนเปิลส์ จากนั้นก็นั่งรถไฟไปฟลอเรนซ์เดิน สองหมื่นเก้าพัน ต่อวันภายใต้แสงแดดที่แผดเผา ฉันคิดว่าฉันอาจจะป่วยจากสิ่งนี้ ในภาพพบว่าเลดี้เจนเดินทางไปทั่วอิตาลีกับสามีของเธอ โดยบอกว่าเธอน้ำหนักขึ้น เก้า กิโลกรัมเธอยังคงโชว์ใบหน้าและรูปร่างที่ยัง perfect ขณะนี้เลดี้เจนกำลังเตรียมจะมีลูกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาในวันที่ สอง สิงหาคม เธอได้พูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ เช่นการฟรีซไข่ และขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้ว ในช่อง YouTube ของเธอเลดี้เจนเปิดเผยว่าเธอล้มเหลว ในความพยายามสองครั้งแรกที่ทำเด็กหลอดแก้ว และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวไข่เป็นครั้งที่สามเธอสารภาพว่า ฉันมีน้ำหนักขึ้น เก้า กิโลกรัมระหว่างเตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้คนส่วนใหญ่เพิ่มขึ้น เจ็ดถึงแปด กกแต่อาการบวมทั้งหมดแม้ว่าฉันจะทานอาหารตามปกติแต่ฉันก็เพิ่มขึ้นวันละ หนึ่ง กิโลกรัมรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังกักเก็บน้ำเมื่อเร็วๆนี้ ฉันเข้ารับการเก็บไข่และกำลังพยายามทำเด็กหลอดแก้วเป็นครั้งที่สาม